ผมขอขอเรียนถามท่านวิทยากรนิดนึงครับว่า
ใช่ครับ
คงมีประเด็นเพิ่มเติมในส่วนที่ท่านได้บรรยายไปแล้วเนี่ยนะครับว่า หนึ่งเนี่ยวันนี้ได้ทุกคนทราบชัดนะครับว่าอุตสาหกรรมน้ำยางข้นเนี่ยน่าจะเป็นโครงการ ในภาคเอกชนเนี่ยได้ทำไปเยอะแล้วเนี่ย เพราะในส่วนราชการเนี่ยได้ฟังหลายเวทีท่านครับว่ายังอยากจะสนับสนุนให้สถาบันเกษตรกรเนี่ยมีโรงงานน้ำยางข้น เป็นของตัวเองนะครับนั่นคือคำถามที่หนึ่งซึ่งผมอยากจะทราบความคิดของท่านว่าเนี่ยแนวคิดนี้ถูกหรือไม่นะครับ ประเด็นที่สองวันนี้ฟังแล้วดีใจครับ เพราะท่านคือผู้ประกอบการคนแรกที่ผมได้ยินว่ามียางหนีภาษีเงินเซสเนี่ยไปต่างประเทศ เรื่องนี้ผมต้องเรียนที่ประชุมทราบนะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยอยู่กับคุณสุนทรนิคมรัตน์ ได้ทำเรื่องไปถึงประธานกนยในสมัยนั้นคือท่านวิโรจน์เปาอินทร์ว่ามียางหนีภาษี แต่ในชั่วโมงนั้นท่านครับ ราชการที่เกี่ยวข้องนะหน่วยงานอื่นๆเนี่ยแม้แต่สกยเองเนี่ยกลับไม่ค่อยเชื่อข้อมูลว่ามีเรื่องนี้ วันนี้ผมฟังแล้วผมดีใจครับท่าน แล้วผมเชื่อครับว่าบริษัทของท่านเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทมหาชนเนี่ย มีมาตรฐานทางบัญชี ชัดเจนที่ผมเห็นด้วยเลยครับว่าท่านเนี่ยท่านกล้าพูดว่าบริษัทของท่านเนี่ยได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง บางครั้งวันนั้นเนี่ยท่านบอกมันผิดแต่เป็นเรื่องที่ถูกต้องในวันข้างหน้าเนี่ยสิ่งเหล่านี้ผมอยากเห็นผู้ประกอบการทำอย่างนี้มีสองคำถามที่ให้ท่านตอบขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เอ่อ <coughs> ข้อแรกนะฮะที่ว่า ทางเกษตรกรหมายถึงว่าอาจจะเป็นรวบรวมเป็น สหกรณ์หรืออะไรอยากจะตั้งโรงงานเองใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ซึ่งเราก็จะเรียกว่า <coughs> เป็นโรงงานมินิแฟคหรือโรงงานขนาดเล็ก ซึ่งความจริงอย่างบริษัทผมเนี่ยนะผมส่งเสริม ในเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วก็เคยทำไปโรงงานตัวอย่างผมมีโรงงานตัวอย่างอยู่ที่เอ่อเอ่อ จันทบุรีนะฮะตรง ตรงวังน้ำเย็นเนี่ยนะฮะ สอยดาวเลยไปหน่อย เป็นโรงงานขนาดเล็ก ก็มีอยู่เครื่องอยู่สี่เครื่องถึงหกเครื่อง นะฮะซึ่งก็ลงทุนไม่เยอะ เอ่อ เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า <coughs> น้ำยางสดเนี่ยถ้าขนไปไกลๆเนี่ยค่าขนส่งกินหมดเลย ถ้าสามารถรวบรวมแล้วก็ปั่นที่นั่นได้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จริงๆน้ำยางข้นก็ทำไม่ยาก ตรงนี้ถ้าหากว่าอยากจะทำนะครับ อย่างบริษัทผม ก็ยินดีให้ความร่วมมือ ในเรื่องของการจัดหา <coughs> เรื่องของตลาด หมายถึงว่า ท่านทำท่านทำเล็กๆเนี่ยท่านอาจจะมีปัญหาอะไรในการที่จะ ขาย หมายถึงว่าขายให้ ลูกค้าปลายทาง ก็ ทำสัญญากับพวกเอ่อเอ่ออย่างอย่างพวกผมก็ได้ หมายถึงว่าบริษัทเราเนี่ยนะครับ ก็คือผลิตแล้วก็ขายผ่านบริษัทผมได้ โดยที่มีการคิดคำนวณสูตรในการคำนวณราคาค่าผลิต นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้อย่างของผม ที่ภาคใต้เนี่ยก็มีหลายโรงงานซึ่งเป็นโรงงานที่ <coughs> รับผลิตให้ผมอย่างเดียว นะฮะรับผลิตให้ผมอย่างเดียว คือคือผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า <coughs> ถ้าหากว่าท่านผลิตแล้วท่านทำตลาดเอง มีปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือว่าหนึ่งการหาตลาด ถ้าท่านทำน้อยเกินไป สมมติเขาสั่งมาทีหนึ่ง ห้าร้อยตัน หรือเอาแค่สองสามร้อยตันก็พอ โอ้ท่านกว่าจะปั่นให้มันได้สองสามร้อยตันนี่ก็ก็ใช้เวลาพอสมควรกว่าจะรวบรวมได้ นะฮะอันที่สอง เอ่อการซื้อขายน้ำยางข้น ในระบบการซื้อขายปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยซื้อขายด้วยเครดิต อย่างในกรุงเทพนะฮะ เราปล่อยเครดิตประมาณหกสิบวันถึงเก้าสิบวัน ซื้อมาเงินสดแต่ว่าให้ลูกค้าติดหกสิบถึงเก้าสิบวัน ไม่เหมือนยางแผ่นนะยางแผ่นภายในเจ็ดวันเก็บเงินหรือว่าเก็บเงินสด แต่น้ำยางข้นเนี่ยต้องไปให้เครดิตเขาซึ่งตรงนี้อาจจะต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนค่อนข้างจะมาก ในส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปสรรคอันหนึ่งที่จะทำ ทีนี้อีกตัวหนึ่งคือความเสี่ยงในเรื่องราคา นะครับ ท่าน ท่านอาจจะต้องแบกความเสี่ยงในเรื่องราคาว่า เนื่องจากราคาผันผวน สมัยก่อนราคา ผันผวนอยู่ที่โลหนึ่งห้าสิบตังค์ยี่สิบตังค์สลึงหนึ่ง บาทหนึ่งเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวนี้ราคาผันผวนวันละห้าบาท วันละห้าบาทวันหนึ่งสิบบาทยังเคยเลย นะฮะอาทิตย์หนึ่งราคายางลงสิบห้าบาท สมมุตินะฮะ เกิดหน่วยงานที่ท่านตั้งขึ้นมาทำแล้วเกิดไม่ได้ขายหรือขายไม่ออกเก็บไว้สิบห้าเก็บไว้แค่อาทิตย์เดียวเนี่ยสมมติถ้าราคายางลงไปสิบห้าบาทท่านขาดทุนทันทีเลย สิบห้าบาทก็อาจจะ บางทีก็แบกรับความเอ่อการขาดทุนไม่ไหว ทีนี้อย่าง <coughs> อย่างโรงงานที่อยู่ที่นี่นะฮะบางโรงงานที่ตอนนี้ทำรับทำให้ผม ผมก็เปิดราคาให้เขาว่าวันนี้ราคาขายเท่าไหร่ เขาจะซื้อเท่าไหร่ สมมติว่าวันนี้ราคาซื้อหนึ่งร้อยห้าบาท ผมก็ใช้ราคาหนึ่งร้อยห้าบาทซื้อกับเขาในราคาวัตถุดิบ บวกค่าผลิตเท่าไหร่ ออกมาเป็นน้ำยางข้นเท่าไหร่ ผมก็รับซื้อตรงนั้นกลับมาเลยคุณก็ไม่ต้องมีความเสี่ยงในเรื่องราคาผันผวน คุณได้เงินสดทันทีหลังจากที่คุณปั่นเสร็จแล้วก็เช็คคุณภาพผ่าน ได้เงินเลย นะครับอันนี้ก็วิธีนี้ก็คือไม่เสี่ยง นะฮะไม่เสี่ยง เออไม่ได้ไม่ได้รวยมากแต่ก็ไม่จนมาก แต่ว่าได้สม่ำเสมอ แต่ถ้าอยากจะเสี่ยงก็คือซื้อมาเก็บแล้วก็รอราคาเสี่ยงเอง ถ้างั้นก็มีโอกาสทั้งรวยแล้วก็จะเจ๊งก็ได้ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านต้องตัดสินใจนะครับ แต่ว่าแต่ว่าถ้าอยากจะทำผมแนะนำว่า เอ่อควรมาเป็นพันธมิตรกันดีกว่า แล้วผมทำตลาดให้ ผมให้เงินผมให้เงินทุนหมุนเวียน ราคาซื้อนี่ราคาซื้อตามราคาตลาด ท่านจะได้ราคาเท่ากับราคาตลาดบวกค่าแรงค่าผลิต แล้วสิ่งที่สิ่งที่พันธมิตรทำอยู่ สิ่งที่พันธมิตรจะได้ไป คือได้ขี้ยาง ได้ขี้ยาง ปัจจุบันนี้ทำน้ำยางข้นเนี่ยขี้ยางมีประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่โลหนึ่งโลหนึ่งประมาณ ถ้าขายได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคา ก็ขายได้ประมาณโลหนึ่ง แปดเก้าสิบบาท ก็กำไรกิโลละแปดบาท อย่างน้อยก็มีกำไร กำไรจากขี้ยางก็พอแล้ว ไม่ต้องกำไรตัวน้ำยางข้น กำไรจากสกิมก็พอ อันนี้ก็ถามว่าหลักฐานมีไหม ถ้ามีหลักฐานตำรวจจับเข้าตารางไปแล้ว แต่ว่าผมมีหลักฐานก็คือว่า ลูกค้าของผมที่ขายน้ำยางสด จากสุราษฎร์เนี่ยนะ จากสุราษฎร์ วิ่งมาส่งที่สะเดาครับ ส่งที่เนี่ยที่ด่าน แล้วก็มีรถมาเลเซียเนี่ยมาขนมารอขนไปเลย ถ่ายไปเลย <laughs> อันนี้เห็นชัดๆ อย่างนี้มี ไม่ใช่ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ย ก็อย่างที่อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือต้อง เอ่อ เรากล่าวหาเขาแบบลอยๆไม่ได้ แต่ถามว่า ถามว่าระบบอย่างเงี้ยมันจูงใจให้เขาหนีภาษีไหม ผมว่ามัน มันเป็นสิ่งที่น่าจูงใจนะฮะ แล้วยิ่งเซสยิ่งแพงเนี่ย <coughs> จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่แก้ไม่ยาก ผมก็เสนอที่ประชุมหลายครั้งแล้วว่า อย่าให้ส่งออกน้ำยางสดเลย ส่งแต่น้ำยางข้นไปก็พอ หรือถ้าคุณจะให้เขาส่งออกน้ำยางสดเนี่ย คุณเก็บเซสเท่ากัน ราคาเดียวเลย คุณจะส่งอะไรก็ได้เก็บเซสเท่ากัน คือหมายถึงว่าน้ำยางสดคุณก็เก็บหกสิบ คุณก็เก็บเก้าสิบตังค์ น้ำยางข้นคุณก็เก็บเก้าสิบตังค์ คุณจะส่งอะไรคุณส่งเลย อย่างเงี้ยไม่ไม่ว่า แต่พอถ้าคุณมีสองอย่างคือ น้ำยางสดคุณเก็บ สี่สิบห้าตังค์ น้ำยางข้นคุณเก็บเก้าสิบตังค์ เขาเลือกส่งน้ำยางสดหมด คุณไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นมันจริงๆแก้ไม่ยากหรอกครับ แต่ว่าไม่แก้เอง แล้วเราประกาศว่าไม่ส่งน้ำยางสดไม่ผิดอะไรเลยครับ วัตถุดิบเราไม่ควรส่งออกครับ เราควรจะส่งออกสินค้าที่แปรรูปแล้ว คือมีเพิ่มมูลค่าเพิ่มแล้ว คุณส่งออกวัตถุดิบไปให้เขาทำไม ไปให้เขาโต คุณส่งน้ำยางสดไปทำไมล่ะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้นโยบายของเรา ใช่ไหม เราก็เปิดช่องทางให้เขาทำอย่างนี้ได้ อันนี้คือสิ่งที่ สิ่งที่ผมไม่เข้าใจระบบราชการ จริงๆมันก็แก้ไม่ยาก แก้ง่ายนิดเดียวเองคือประกาศว่าให้ส่งได้แต่น้ำยางข้น น้ำยางสดไม่ให้ส่งออก เพราะว่าคิดดูว่าผู้ประกอบการในประเทศเนี่ยเหลือกำลังการผลิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีวัตถุดิบที่จะใช้ แล้วคุณจะส่งเสริมให้มาเลเซียทำไม คุณส่งน้ำยางสดให้เขา เขาก็ไม่ซื้อน้ำยางข้นจากเรา เขาก็ซื้อน้ำยางสดไป แล้วเขาก็ได้ราคาถูกกว่าเราอีก ไอ้นี่มันคิดง่ายๆเลยครับ นะ ขอบคุณนะ